อากาศที่เย็นสบายอย่างนี้นะคะ หลายคนอยากจะไปเที่ยวงานพืชสวนโลกนะคะ ซึ่งทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะได้เตรียมความพร้อมพื้นที่ทั้ง 470 ไร่สำหรับการเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณจินตนาเกื้อหนุนกันค่ะ คุณจินตนาคะ
ค่ะคุณพิญญพัฒน์คะการประดับตกแต่งสวนต่างๆนะคะภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อเตรียมรับการเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ในวันพรุ่งนี้นะคะตอนนี้มีความคืบหน้าเกือบสมบูรณ์แล้วนะคะโดยทุกหน่วยงานนั้นระดมกำลังค่ะเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จ 100% ภายในคืนนี้ค่ะ ที่สวนของสถานีวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะคะเจ้าหน้าที่ลำเลียงดอกลิลลี่สีเหลืองหลายเที่ยวรถนะคะเพื่อนำมาตกแต่งสวนให้งดงามหลังจากได้ลงต้นไม้ชนิดอื่นๆทั้งต้นเทียนต้นพิทูเนียมาจัดแต่งพื้นที่รอบๆลำธารไปหลายวันก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ขณะเดียวกันค่ะที่อาคารศูนย์เรียนรู้และนิทรรศการกล้วยไม้ซึ่ง3วันที่ผ่านมาเปิดให้เข้าชมเฉพาะเรือนกล้วยไม้ในวันนี้ได้มีการเร่งติดตั้งภาพและต้นกล้วยไม้นานาพันธุ์นับร้อยนับพันต้นค่ะเข้าไว้ในห้องนิทรรศการมีทั้งกล้วยไม้สมุนไพรกล้วยไม้หอมกล้วยไม้หายากรวมทั้งกล้วยไม้พระราชทานนามและกล้วยไม้พระนามภายในห้องเฉลิมพระเกียรตินะคะเหตุที่ต้องนำมาติดตั้งหลังสุดในวันนี้ค่ะก็เพื่อให้ดอกไม้คงความงดงามนะคะซึ่งการติดตั้งนั้นก็คาดว่าจะต้องให้แล้วเสร็จภายในคืนนี้ค่ะรวมทั้งสวนนานาชาติภายนอกอาคารด้วยนะคะซึ่งปีนี้มีนานาชาตินั้นเข้าร่วมประมาณ30ประเทศนะคะตอนนี้ก็มีความแล้วเสร็จเกือบ 100% เช่นกันค่ะคุณพิญญพัฒน์คะ
ขอบคุณคุณจินตนาค่ะ วันหยุดนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปเที่ยวงานมหกรรมพืชสวนโลกกันได้นะคะ และมาที่การสรุปภาวะการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันนี้นะคะ ปิดท้ายค่ะมาดู วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์แรกนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เปิดวันแรกของสัปดาห์ก็ยังคงถูกกดดันจากปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปนะคะ โดยดัชนีเคลื่อนไหวในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ค่ะทำให้วันนี้ปิดที่ 1,030.61 จุดนะคะ ลดลงมาเพียงเล็กน้อยค่ะ 3.39 จุด มูลค่าการซื้อขายเกือบ 24,000 ล้านบาทนะคะ ในส่วนของราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนค่ะ โดยวันนี้มีการปรับราคาแล้ว 5 ครั้งนะคะ ล่าสุดทองคำแท่งขายที่บาทละ 24,650 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ และทั้งหมดก็คือเกาะข่าวเด่นวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ